ถ้ารถสตาร์ทไม่ติด หรือกระจกไฟฟ้าเสีย อย่าเพิ่งรีบเอาไปร้านซ่อมแล้วเสียเงินหลายพันนะ ส่วนมากปัญหามักจะเกิดจากรีเลย์ตัวเดียวเท่านั้นเอง ฉันเองก็เคยไม่รู้วิธีเช็ค จนมาเจอตัวนี้เครื่องทดสอบรีเลย์ใช้งานง่ายมาก ใครๆก็ใช้ได้ แค่ต่อเข้ากับแบตเตอรี่รถยนต์แล้วดูว่ารีเลย์ที่ต้องเช็คเป็นแบบ 4 ขาหรือ 5 ขา จากนั้นเสียบเข้าไปในช่องที่ตรงกัน ผลลัพธ์ออกทันที ไฟเขียวคือรีเลย์ใช้ได้ ไฟแดงคือต้องเปลี่ยนใหม่ ที่เจ๋งกว่านั้น คือตัวนี้ราคาถูกกว่ารีเลย์ใหม่อีก ตอนนี้ถ้าซื้อผ่านลิงก์ที่ฉันแปะไว้ตรงมุมซ้ายล่างหน้าจอ รับส่วนลดไปเลยค่ะ
เวลารถมีปัญหาเช่นสตาร์ทไม่ติดกระจกไฟฟ้าขึ้น ลงไม่ได้หรือแอร์ไม่เย็นอย่าตกใจค่ะก่อนจะเอาเข้าร้านซ่อมลองเช็คฟิวส์กับรีเลย์ก่อนเพราะส่วนใหญ่มันเสียแค่พวกนี้ฉันเมื่อก่อนไม่รู้เลยว่ารีเลย์เสียไหม ต้องให้ช่างช่วยทุกทีแต่ตอนนี้พอมีเครื่องทดสอบนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะแค่ต่อแบตเช็คว่ารีเลย์มี4หรือ5ขาเสียบให้ถูกช่องกดเลือกขาแล้ว test มันจะแจ้งผลทันทีง่ายมาก ดูสิไฟเขียวขึ้นแปลว่ารีเลย์ใช้ได้เดี๋ยว เราลองอีกอันนะโอ้ เจอตัวปัญหาแล้ว นี่เองที่รถมีปัญหาก็เพราะรีเลย์เสียนี่แหละ ที่เด็ดสุดคือตัวทดสอบนี้ถูกกว่ารีเลย์อีกมีโปรลดราคาส่งฟรีตอนนี้ด้วยละฉันแนบลิงก์สั่งซื้อไว้ตรงมุมซ้ายล่างเลยรีบซื้อช่วงมีโปรโมชั่นนะคะ
โอเค นี่ไม่ใช่วิธีที่คุณทดสอบรีเลย์ยานยนต์ เพราะการคลิกนั้นบอกคุณเพียงว่าถ่านหินนั้นดี รีเลย์ส่วนใหญ่ล้มเหลวเนื่องจากหน้าสัมผัสเสียหาย วิธีที่ถูกต้องในการทดสอบรีเลย์คือการใช้เครื่องทดสอบรีเลย์และเพื่อเริ่มต้นคุณต้องเชื่อมต่อสิ่งนี้เข้ากับแบตเตอรี่ของคุณโดยตรง ลองตรวจดูว่านี่คือพิน 4 หรือ 5 พิน มันเป็นรีเลย์สี่ขา เลือก4พินแล้วค้นหาซ็อกเก็ตที่พอดีในการทดสอบการกระแทก ตอนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือรีเลย์จะทำงานหลายรอบและจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าแรงดันไฟฟ้าผ่านรีเลย์และหน้าสัมผัสอยู่ในสภาพดีตลอดเวลา หากรีเลย์ไม่ผ่านการทดสอบใดๆ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ถ้าดีก็จะเขียวเหมือนเดิม สิ่งที่ทำให้มันดีมากก็คือการที่รีเลย์เกิดความล้มเหลวเป็นระยะ มันไม่ได้ล้มเหลวตลอดเวลา ฉันทำแบบนี้หลายรอบแล้ว มันจะแจ้งให้คุณทราบว่ารีเลย์นั้นดีหรือไม่ดี เครื่องทดสอบรีเลย์ยานยนต์ ฉันจะวางลิงก์สำหรับสิ่งเหล่านี้ไว้ข้างล่าง เมื่อคุณใส่ล้อเลื่อนไว้ด้านล่างแล้ว รถของคุณก็จะสตาร์ทไม่ติด กระจกไฟฟ้าไม่ทำงานก่อนที่จะต้องเสียเงินหลายร้อยดอลลาร์ที่ร้านซ่อม คุณต้องรู้เรื่องนี้ บ่อยครั้งที่ปัญหาเป็นเพียงรีเลย์ที่ชำรุด ฉันก็ไม่รู้ว่าจะตรวจสอบยังไงจนกระทั่งฉันได้ค้นพบเครื่องทดสอบรีเลย์นี้ ใช้งานง่ายมากจนใครๆก็ทำได้ เพียงแค่เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่รถของคุณ ระบุว่ารีเลย์มีพิน 4 หรือ 5 พินเสียบอยู่ในช่องที่สอดคล้องกันหรือไม่ และรับผลลัพธ์ทันที ไฟสีเขียวหมายถึงอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ ไฟสีแดงแสดงว่าจำเป็นต้องเปลี่ยน ส่วนที่ดีที่สุดคือเครื่องมือนี้มีราคาถูกกว่ารีเลย์ใหม่ ตอนนี้มีส่วนลดให้ผ่านลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ที่มุมล่างซ้ายของหน้าจอครับ